ติดได้ยังติดได้ยัง
สีแก้ว
ติดอะไร
สีแก้ว
ปลากินเบ็ดได้ยังป๊าป๊าติดแล้ว
สีแก้ว
เอาอันนี้ช้อนไว้อันนี้ช้อนไว้ เออเอาของคุณได้ยัง
สนได้แล้ว
ช้อนได้แล้วเหรออันนี้ของป๊า น้องคุณเอาใหม่น้องคุณ เดี๋ยวตกปลาใหม่ อืมได้อะไรต่อไปเนาะ
ได้แล้ว
ได้แล้วป๊าป๊าได้แล้วได้อะไรเนี่ยอันนี้ตัวอะไร
ได้แล้ว
ปู
บู
ป
จับบู
จับป
จับบู
ู ปูดิ้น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 โอเคหาตัวใหม่หาตัวใหม่ หาตัวใหม่
ไหลยังก่อน
หา
ไหลยังว่า
เฮ้ย ติดยังเนาะติดยังเนาะ
ไหล
ติดยังเนาะของน้องคุณติดยังเนาะติดยังเนาะ
ได้แล้ว
ได้แล้วของป้าป้าก็ได้แล้วเย้ของใครตัวใหญ่กว่ากันอันนี้เขาเรียกอะไร
มาแล้ว
ปลาดาวปลาหมึก
ปลาหมึก
โอเค อันนี้เขาเรียกอะไร
ปลา
ปลาอะไร
ปลา
ปลาอะไรไม่รู้
สีส้ม
เออปลาสีส้มโอ้ปลาสีม่วง ปลาสีม่วงเอาใหม่เอาใหม่เอาตัวใหม่เร็วๆเอาให้หมดกระบะเร็วๆเข้า
แล้ว
ตกปลาตกปลาตกปลา ตกปลาได้ยังเนาะ
ตกแก้ว
ได้ยังเนาะ
ใช่แล้ว
ได้ได้ที่ไหน
ใช่แล้ว
อ่าใส่ใส่วางไว้วางไว้ เออวางวางให้ปลากินเหยื่อก่อน เอาทำงี้ได้เหรอเอาเอาเหยื่อยัดปากปลาได้เหรอ อ่าเดี๋ยวป๊าป๊าวางให้เอา จับเดี๋ยวยิงโอ้โห
ใช่
ได้แล้วป๊าป๊าก็ได้อันนี้ปลาอะไร
ได้แล้ว ปลา
ปลาม้า
ปลามา
ม้าน้ำม้าน้ำ
มาน้ำน้ำมัน
อัน อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ปลาน้ำ
ปลาอะไรไม่รู้ปลาตะเพียนมั้งเนี่ย ปลาลาปลาละปลาจ่อมโอเคได้แล้วได้แล้วเก็บไว้ไปทำปลาร้าวางไว้ มาน้ำไปทำปลาร้าเลย อ่าตกปลาใหม่ตกปลาใหม่ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยปลาปลาดึงเบ็ดปลาดึงเบ็ดปลาปลาแล้วเฮ้ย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  โอ้ยปลาตัวเบ้อเริ่มเลยมันดึงเย็นเย็นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ
ฮะ
ไอ
ปลาดึงเบ็ดปลาดึงเบ็ดปลาดึงเบ็ด โอ้โจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสงสัยมันมันตัวใหญ่เกินไปเฮ้ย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 ปลาปลามันขยื่นเบ็ดเยอะเบ็ดเยอะเบ็ดเยอะเบ็ดเออโอ้โห ได้แล้วน้องคุณอาม่าน้องคุณอาม่าติดไหม ติดไหม
ไอ
ค่อยๆวางค่อยๆหย่อนเบ็ดลง ค่อยๆหย่อนเบ็ดลงเอายกขึ้นยกขึ้น โอเค ได้เลยอันนี้เขาเรียกปลาอะไร
ปล มือ
ปลาหมึกเก่งมากอันนี้ปลาอะไร ปลากระเบน
ปลาทำละ
ปลากระเบน
ทำเป็น
กระเบนโอเค เอาเก็บไว้ไปไปทำปลาร้ากัน
เหรอ
เอาดูตัวต่อไปเร็วๆดึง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 
ใช่แล้ว
เอ๊ตกปลาวันนี้จะได้ปลาไหมเนาะ
จบไป แล้ว
วันนี้ตกปลาจะได้ปลาไหมเนาะ
ไอ้เนาะ
จะได้ปลาไหมเนาะเฮ้ยเฮ้ยปลาดึงเบ็ดแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ได้แล้วตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยโอ้โหได้แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียกว่าปลาอะไรเนี่ย
ป้า
หอย
เลยป้า
หอย หอย โอเค
ได้แล้ว
อีกสองตัวอีกสองตัวจะหมดแล้วแล้วอีกสองตัวเฮ้ย
ได้แล้ว
เฮ้ย เก่งมากเลยเอาปลาหลุดแล้วปลาหลุดแล้ว
เอา
ปลาตัวสุดท้ายปลาตัวสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องคุณดึงเบ็ดปลาปลาใหญ่เลยเฮ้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 ย
โอ้ย
โอ้ได้แล้วตบมือหน่อยตบมือหน่อยเย
เอ๊ะ
้ อันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไร
ปลา
ฮะเขาเรียกว่าอะไร
เต่าเต่า
เต่าเก่งมากโอเคปลาหมดกระบะแล้ว